ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาตีเบ็ดที่เก่าแล้วครับบ้านห้วย หมด ปั่นเงียลงแล้วพี่น้องเพิ่งมาถึง วันนี้อากาศดียักหน่อย ฟ้าเปิดว่าหันฝนตกครับน้ำขึ้นไหลแล้วพี่น้องมึง น้ำขึ้นไหลมามือนี้ แสดงว่าเพิ่นปล่อยเขื่อนแห้ง มาพี่น้อง ดูดน้ำกันไปเรื่อยๆ ต้องดู น้ำมันขึ้นคัก บรรยากาศบ้านห้วยที่ว่าพี่น้อง
มื้อนี้น้ำท่วมเรือแล้วจ้ะ <laughs> น้ำท่วมเรือแล้ววันนี้ จะมือมาน้ำสิบ่ปานนี้จ้ะ
น้ำ
วันนี้น้ำท่วมเรือน้ำท่วมเรือ
เป็นตัวบรรยากาศพี่น้อง เบิ่งน้ำ
เบื่อ ของ ของบ่ ไว้ ของแล้ว
โอ้ บอกเนี้ย ของไปเบิดแล้ว ปึ๊บ รับได้เนี่ย ของครับตะก้อ หัวปลาก่อนไปแล้ว
จัง จัง น้ำไหลแห้งจ้ะมื้อนี้
น้ำไหลครับ
มาเอาปลามา
มา
เอามือกัน ใส่สวยๆใส่สวยๆ
ใส่สวยๆครับ ใส่สวยๆ นิดหน่อยเลย
สามหลังแม่หมดเลย
พร้อมกันดิ
เอา
เหงาเหงา เอามันขาดบ่
ปลดแล้วปลดออก ไม่แล้วครับ ใช้งามๆมาอีกแล้วครับ เป็นช่วงเป็นช่วงครับ ใส่สวยๆพี่น้อง พี่น้องปลาเขาก็กลัวแล้วเขาก็สิเฮ็ดแนวอยู่ได้กินแล้วบัดนี้ สิลาบพี่น้อง ในช่วงเช้าเอาเบิดเลย พี่น้อง เด้อผู้ใด กินลาบปลาก้อยปลาพี่น้อง ขั้นบักน้ำบ่
ลาบสุกเลยกัน
ไอ้ลาบสุกแล้ว บ่กล้ากินดิบ
ใช่ วันนี้เราทำมื้อนี้ให้เฮ็ดสุกเนาะ
เฮ็ดสุกครับ เขาฝักมาแล้วก็สิล้วน นะครับเฮ็ดสุก ตั้งไฟเลยครับตั้งถ่าน นี่หัวเขาก็เสียบไม้ครับ จีปิ้ง รอสักครู่ครับ เป็นเก้าอี้ได้บ่เนาะนี่ได้อยู่ได้เนาะ
เฮ็ดไปทั่ว
นี่
จากทางนี้ก็ล้วนอัน
เอาพี่น้องไปเนี่ย เขาก็สิปรุงรสพี่น้องหิวข้าว ทั้งมือกล่องเพิ่นหิวข้าวเพิ่นกับ เขากำลังเผาอัน ไอ้ยอดสะเดาพี่น้องผมก็เลยมาตั้งกล้องเฮ็ด สู่พี่น้องกินครับนี่ก็ ครับตาม มากครับ นี่ก็ คือ ปรุงรสครับผมปรุงรส ของนัวครับ ตามความชอบ เนาะเฮ้ย อันนี้ก็มี บักนาวครับมื้อนี้บ่ได้เอามดแดง นาวมดแดงอยู่สูงแห้งมื้อนี้ ไปกินบักนาวอยู่น้าพิศักดิ์ครับ น้าเจ้าบ้าน <laughs> หอมหอมสด เทิงที่กินพี่น้องเทิงลูกโดดซอยหั่น ใส่เลยพี่น้องใส่เลย มาเด้อพี่น้องได้กินลาบปลาน้ำกันมัน โอ้ได้ โอ้หอมบักนาวน้ำลายแตก น้ำปลาแดกเขาก็หยอดตั้งที่แรกแล้วพี่น้องเข่าก็นัว ทานใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่ไปเลยพี่น้องข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆ พื้นที่อยู่พุ่นบ่มีหม่องนั่นเลยครับน้ำท่วม เอ้ย โอ้หอมข้าวคั่วพี่น้องเลย ผู้เขาเบียดเพิ่นก็บ่ได้นั่งอยู่ป่าเขาดีอยู่พี่น้องมื้อนี้ ใครแน่อยู่ โอ้ ซิมไปเด้อพี่น้องบ่ เป็นไงบัว เนาะ ใกล้ๆแล้ว น้ำปลาใส่จังหน่อยลืม พี่น้องลืมใส่น้ำปลา ได้แล้วพี่น้องบาท ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปหาปลาเขาพี่น้อง พี่น้องมังดด
นี่จ้ะ
น่ากินเขากันแล้ว
เสร็จแล้วจ้ะลาบปลา
สะเดาเผาพี่น้อง
ลาบปลา จีจีสะเดา
ผักยอดผักกระโดน กระเดากี้
แซ่บๆ
ยอดผักปอด ผักบุ้งผักกระเดาเผาเอาเลยครับ บ่ต้องลวก
นำเลยบัดนี้
หัวปลา
หัวปลาเฮาก็กี อันนี้เฮาก็สินำเลย
เนี่ยออกตัวขา
ลบลบ
นั่งพี่นั่งเป็นได้ไปเลย บวง บักเดือ มาพี่น้องมา
ผักยกเบ็ดไว้ก่อนเฮาบัดนี้
ไม่ ไหนหากัดถิ่น
กินข้าวกัน
กินซามัน
แต่
ขอครับตัวในท้องพี่น้ำ
ดูสุด ยัง
ปักกระโดน เปิดสมัยจักเตียดิ
หัวปลาหัวปลา
เปิดสมัยจักเตียเลย
บัว
ผมเห็นแล้วกินในพิซซ่าแล้วฝอเบ็ดพี่น้อง แต่เขาจักเตียเนื้อแตกเนื้อแตก
นี่ตัวเขาไปนั่ง
กินตัวเขาไปนั่ง
ไม่เราเขาไม่ได้กิน
<laughs>
กินแล้วก่อน
เอามาซิมน้ำนะ
อืม
ยืดยืด
สะเดาเผาเนาะ เข้ากันมายัง กับลาบปลา
กินหน่วยบักเดียน้องเบิ่งแหน่ กินกับ แท่นผักกระโดด
นั่น เดี๋ยวเรียนหน่อยพี่น้อง
แซ่บกับหิว
ครับ ฝีมือเนาะ
ไปก่อนมา
อย่าไปบางวันหลายมันจะได้แรง ไม่ต้องสนใจ
ว่ามันกินอยู่หั่นแหละ
นี่เขาวัน รวย กับร้อนต้วนเราเลยครับ มาเด้อเหยียบซื้อสู่คนครับ ลาบปลาสดๆเลย
เป็นมณฑลนะ
มณฑลมณฑล
โอกาสหน้า
กินขนาด บรรยากาศขนาดนี้มัน
อยู่ในน้ำปลาไหลเหมือน
ครับ
โอ้ย
ผักกระเดากี้ก็แซ่บอ่ะ
ครับพี่ ใส่เลย ผักกระดอกก็ไม่ได้ซื้อ
มันเดือหน่อยเดี๋ยวนี้
แม่น รัก
มันเดือหน่อยแต่แซ่บ
แซ่บแซ่บผักกระโดดแล้วว่ะ
เราไปซื้อไฟมา
อันนี้เขาพาจากผักกระเดาอันนี้ ผักกระเดาเผาไฟแซ่บ บ่ขม
ท่านได้เที่ยงอยู่
หืม นี่ว่าเรื่อง
เที่ยงพอดี
ทำตาเหลียกให้เบิ่งนะ
โอ้เพิ่นหยอดบ่พอ
เออ
บ้าหนูว่าเข้มมาเลยเนี่ย
แอมกิน เว้ยกินเทียมมาได้เนาะ
ติด
พอลุงกินยางบ่ได้เด้
ครับ
ทำตาเหลียกทำตาเหลียก
ครับตาเตียแล้วครับ
โอ้ยหัวปลาก็แซ่บหัวปลา น้ำแรงสิลองเต่าเด้อ หยุดงานหลายๆมื้อลองเต่าเด้อ
ลองเลย มันจะเป็นลูกมือ
หืม มันแรงลองโหมัน เป็นไปหัวจวด
แซ่บปะ
ครับ
มือแซ่บ เคยลาบปลาคือแซ่บเหรอ
ไม่ ฝีมือเนาะ
<laughs>
ทุกตอนแล้วก็ต้องไปบ้าง
โอ้ยปล่อยมันกินอยู่ฮะ
สองคันเลย ไม่ไหวแล้วคุณนับปั๊บปั๊บจำไว้หนึ่งสอง ขันตีในการลงน้ำจังค่อยไปเอาครับบ่ต้องลุก โอเค แค่ข้าว กินสดเลย
เรื่องเดียวคนขวางกันแบบ
ฮะ
คนไปขวาของกันเบิด เข้าใจวะ
บ่
เข้าใจ มื้อนี้บ่มีหมดแดงก็เลยเฮ็ดสุก
นี่บ่ยังบ่ไปยังบักนาวก็ได้
เจ๊จักแล้วคือมาบอกกัน โอ้เพิ่นมักของดิบอ่ะ
อืม
ของ ก็บ่บอกเนาะ สิจัดให้ เดี๋ยวเฮ็ดให้แม่ก็ได้
บ่ เอามันไม่เหมือนอย่างเอาสดๆ
อืม
วันนี่ปลาดัง ปลาไม่นี่มันหนาไข่เนาะ ร้านออกไปว่าพ่อหิวข้าว
อืม
เอ้าอีหลากินข้าวยังบัด มันจะปลากลาง เดี๋ยวเห็นว่าไข่มันหมดแล้วบัด แกออกมาเก็ดแปดตัวไม่จะไข่เตรียมจานอยู่ เนาะจำ คนนี้หน่อยมา
โอ้ของอีน้อยของครบเลยวะ
ปลาปลา
เอาปลามา
เอาก็บ่ควรเปล่าก่อนเลย
ปลามา ก็จะแก่ที่หลัง
ไปเนาะ
กินเลิกเนาะ
ตามเลย
เบย หยังคือถือจ้องดองไว้จั่งซั้น ปลาใหญ่แต่
โอ้ยสวยหน่อยนึงอ่ะ
โอ้ยามันหลุดเนาะ
สู้ใส่ดูดิ
บ
อู้หลุดอีกแล้วตัวน้อยเด้อตัวน้อยหลุดอ่ะปลาทูคักเนาะเห็นหอดสองตัวเนาะ
ู
ข้าสันติว่าปลาทูเด้อ
ตัวงามๆจ้ะ
เออ หลุดครับ
ไซส์สวยๆไซส์สวยๆ
สองโอ้ยมันของกันตัวนี้ ว่ามันสองตัวเด้ ใส่งามงาม
อุตส่าห์พอลุงเลยอุตส่าห์ลงน้ำเนี่ย งาม
ใส่งามงาม
ไซส์สวยๆไซส์สวยๆ
มาแล้วครับ
ปลดปลาปลดปลา
โอ้แล้วที่งานที่งานเถอะ
เดี๋ยวค่อยเบิ่งมัน
มา
โอ้
ยัง เบ็ดที่น้อยจะเดินเฮ้ยอย่าดึงเอ็นขาดเด้อ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะกู้มันอยู่บนของสองเที่ยแล้วนี่
อันนี้คือย่านแต่เนี่ย
นั่นแหละ
มันมีแต่ว่า
มันมีแต่กลัว
มันมีแต่กว่าว่าซั่นนะ
เอา
โอ้ปลาทู
ปลาทูต้นแหม่โอ้
นี่ทูของแท้จ้ะนี่เห็นบ่จ้ะ
นี่ปลาทูครับพี่น้องนี่
ทูของแท้เลยจ้ะนี่
ปลาทู ตอนนี้แล้ว
เอา ได้เลย
เจ้าสุดดิ
บ่เดียว
นี่ตัวนี้ นะครับสรุป หลายตัวเติมเลยครับหลาย เหมือน 2-3 โลพี่น้อง
ตลาดก็เป็นโลจ้ะ
<laughs> ตลอดกับป้องกัน
ตัวใดมันน้อยก็รอดออก
ป่าแยงเขายังบ่
ยัง เดี๋ยวเราไปเอาเด้อ แต่ว่าให้จริง
พี่น้อง
นี่เราก็สิเก็บเบียดเมียบ้านเราบัดนี้จ้ะ
เข้าบ้านเข้าซ่องละ พี่น้อง เก็บเป็ดเมียบ้านเฮาฝนก็ตก
ครึมมาแล้ว
เดี๋ยว เอาเวลาเก็บเป็ดก่อนพี่น้อง ไปเฮา เก็บเป็นช่อง ลาพี่ลาน้องเลยล่ะ
เรา
เพราะว่ามัน กับอากาศแบบ
แหลมาแล้วจ้ะ
เสียมาแล้ว
อยากฝนตกห้ำ
<laughs> ฝนกระไร
พออยู่พอกินแล้วเนาะ
จัดการ ครับพออยู่พอกินครับ ตอนนี้ละเฮาบ่ได้เอาไปขายทั้งใดดอก กันได้หลายก็แจกพี่แจกน้อง ไก่พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนให้พี่น้อง ก็เจ็บใจได้ความไข่ใจมี สำหรับผู้ใดเดินทางกันตลอดปลอดภัยสุขสุขคนครับ วันนี้อีสาน 100% กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องครับสวัสดีครับ